สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมีออเดอร์ปักชำยอดต้นไม้ให้ลูกค้านะคะ ยายเลยอยากแชร์วิธีการปักชำยอดใส่ถุงอบนะคะ ให้กับทุกๆคนค่ะ ที่เป็นปักชำยอดและถุงอบก็เพราะลูกค้าต้องการด่วน ถุงอบช่วยเร่งรากงอกเร็วนะคะ ฟื้นฟูต้นไม้ให้งามเร็วนั่นเอง การทำก็ไม่ยุ่งยาก มีวิธีการดังนี้ เตรียมน้ำใส่กระมังครึ่งกระมัง แล้วก็เหยาะเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ 2 ฝา ซึ่งเครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งราก ทำให้รากแข็งแรง แล้วก็น้ำยาเร่งราก ซึ่งยายทำเอง มีวิธีการที่จะบอกในคลิปหน้านะคะ ตามสัดส่วนของน้ำ น้ำมากเต็มกระมังน้ำยาเร่งราก 4 ช้อนแกง ถ้าครึ่งกระมังก็ 2 ช้อนแกง เตรียมยอดที่จะปักชำนะคะ ตัดยาวจากใบสุดท้ายลงมา 1 คืบมือ กิ่งสวยๆ อวบๆนะคะ ยอดใหญ่ๆ ใบงามๆ เพราะต่อไปจะเป็นไม้กระถางตั้งโชว์ ยอดที่ปักชำใช้ตามจำนวนที่ต้องการเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำยอดปักชำลงแช่ในน้ำยาเร่งราก แช่ไว้ประมาณ 30 นาที ส่วนของยายก็จะแช่ไว้ 1 คืน เพื่อให้น้ำยาเคลือบกิ่งอย่างดีนะคะ และให้กิ่งได้ดูดน้ำยาได้เต็มที่ จะได้สดชื่นเวลาชำ ครบเวลานำออกจากน้ำยาวางพักไว้ คราวนี้เราก็มาเตรียมดินที่จะปักชำ ซึ่งยายก็จะใช้ดินทราย เหตุผลที่ใช้ดินทรายในการปักชำก็เพราะดินทรายมีความโปร่งระบายน้ำดี และเป็นดินที่เย็น ทำให้รากของกิ่งงอกเร็ว แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ นำกิ่งพันธุ์นะคะ ปักชำลงไปในดินทรายที่เราเตรียมไว้จนหมดนะคะ การวางกิ่งปักชำลงในกระถางหรือว่าถุงปักชำ ให้ดูความเหมาะสม ดูระยะห่างของกิ่งปักชำด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ากิ่งปักชำที่เราจะชำในถุงถ้าถี่เกินไปก็จะทำให้เกิดการเน่าของใบได้ค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ยายรดน้ำที่ผสมยาป้องกันการเกิดเชื้อรา ผสม 1 ฝาต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ รดให้ทั่ว รดให้ทุกกระถางนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำยากันเชื้อรา ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดได้ เพราะอยู่ในถุงอบมีความชื้นสูง แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ นำกระถางกิ่งปักชำที่เราทำไว้นะคะ ลงบรรจุในถุงพลาสติกซึ่งเป็นถุงร้อน ทีนี้ยายขอเรียกว่าถุงอบนะคะ วางเรียงให้พอเหมาะพอควร แล้วก็มัดปากถุงให้แน่น วางไว้ในที่ร่มรำไร 15-20 วัน รากก็จะงอกออกมา รอจนรากสีน้ำตาลนะคะ ค่อยเปิดปากถุง แล้วก็นำกระถางกิ่งปักชำออกมาจากถุง ที่สวนของยายใช้วิธีการนี้เมื่อต้องการทำทีละมากๆ ช่วยลดเวลาลดต้นทุนและต้นไม้ออกรากชัวร์ๆ 100% กิ่งไม่โทรมเนื่องจากกิ่งในถุงอบมีสภาพความชื้นสูง ทำให้เปอร์เซ็นต์การปักชำยอดรอด 100% ในถุงอบพืชมีการคายน้ำน้อย พืชจึงไม่โทรมและไม่ตาย และยายก็ใช้วิธีการนี้มานานเมื่อต้องการชำยอดและชำกิ่งทีละมากๆ ดูคลิปจบลองนำไปทำดูนะคะ ไม่ยากลงทุนน้อยได้ผลชัวร์ เป็นการขยายพันธุ์ทีละมากๆ ได้ผลประการใดหากมีข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ยายยินดีตอบทุกคำถาม ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ อย่าลืมกดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ